ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะทุกคนนะเป็นอะไรที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆอีกรอบหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราเล่นเกมนี้นะทุกคนนะถ้าเป็นผมอ่ะผมน่าจะประมาณหนึ่งปีแล้วเพราะว่าผมเล่นตั้งแต่เซิร์ฟเอ่อ โกลบอล แล้วก็เซิร์ฟพวกแบบเซิร์ฟจีนเซิร์ฟไต้หวันอะไรพวกนี้แล้วใช่ไหมทุกคนเออแต่เซิร์ฟไทยน่าจะยังไม่ถึงปีนะแต่ใกล้ๆจะถึงแล้วแหละเอออะไรประมาณนั้นเลยซึ่งผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเกมนี้มันผ่านไปไวมากๆนะทุกคนนะแป๊บๆก็จะปีแล้วอะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะทุกคนนะก็จะตามชื่อคลิปเลยนะครับผมเราก็จะมาดูตัวละครใหม่นะครับผมที่เกือบจะฉลองหนึ่งปีแล้วก็ว่าได้นะทุกคนนะก็ใกล้จะหนึ่งปีแล้วนะครับผมโอเคแล้วก็จะมาดูกันนะครับว่า skill มันจะเท่แค่ไหนนะครับผมแล้วก็มันจะโหดแค่ไหนนะซึ่งผมต้องขอพูดเลยแล้วกันนะครับว่าผมจะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะว่าอ่าน skill เราให้ตัวนี้เก่งตัวนี้อ่อนนะครับเพราะว่าณตอนนี้นะครับเราไม่ได้เล่นนานนะทุกคนนะเดี๋ยววิจารณ์ไปมั่วๆเดี๋ยวจะโดนด่าเอานะทุกคนนะแต่ถ้าใครรู้ว่าตัวนี้ตัวไหนเก่งหรือตัวไหนอ่อนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ละกันเนาะแต่ผมก็จะดู skill เฉยๆนะครับว่ามันจะน่าสนใจแค่ไหนละกันนะครับผมซึ่งณตอนนี้นะทุกคนนะผมก็กลับมาเล่นตอนที่มีไอเซนมาให้สุ่มพอดีนะทุกคนนะนี่เลยละกันเนาะไอเซนโซซึเกะนะครับผมก็เป็นร่างนี้นั่นเองนะครับผมร่างที่ถอดเสื้อผ้านะครับผมร่างนี้ก็เป็นร่างที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นร่างสายแทงปะเดี๋ยวดูซิใช่สายสายแทงปะเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าแตกทุกคนเดี๋ยวหน้าแตกดูก่อน โอเคผมเป็นสายแทงจริงๆด้วยนะครับผมเป็นตัวป่วนไงเราลืมไปแล้วเราไม่เล่นนาน <laughs> โอเค แล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับผมที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมเทศกาลประจำปีนะครับผมก็พูดเหมือนว่าจะผ่านมาแล้วหนึ่งปีนะทุกคนนะนี่นะครับผมก็จะมีตัวละครใหม่มาทั้งหมดสองตัวละครเลยนะทุกคนนะก็มีทั้งลูเคียนะครับผมแล้วก็ คุจิกิเบียคุยานั่นเองนะครับผมมีทั้งหมดสองตัวละครเลยซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมก็เล่นไม่ยากนะทุกคนนะก็แค่ทำภารกิจนะครับผมก็ได้ของรางวัลแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับผมไอ้วงกลมนี่เอาไปทำอะไรได้นะครับผมก็สามารถเอาไปแลกเป็นหยกได้นะครับผมหนึ่งร้อยหยกนะครับตอนที่หมดกิจกรรมนี้แล้วแต่ถ้ายังไม่หมดนะครับผมเราก็สามารถเอาเอาวงกลมนะครับผมมาสุ่มได้นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนั้นเลยละกันเนาะซึ่งวงกลมนะครับผมก็เปรียบเสมือนสามร้อยหยกเลยนะถือว่าเยอะมากๆนะทุกคนนะก็เป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับผมส่วนตัวสำหรับผมนะครับกิจกรรมนี้ก็จะมีให้เล่นทั้งหมดสิบสี่วันนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนนะเพราะว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมก็จะสิบสี่วันเนาะแต่ภารกิจนะครับผมมีให้แค่เจ็ดวันนะครับผมก็ให้ทำกันนั่นเองนะฮะและไอ้ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นความคืบหน้าของไอ้นี่ละกันเนาะกิจกรรมใช่ไหมทุกคนอันนี้ก็แจกตัวละครฟรีหนึ่งตัวเลยเว้ยก็คือแจกลูเคียฟรีๆหนึ่งตัวละครนะทุกคนนะก็ถึงน่าสนใจมากๆนะครับผมถึงแจกเศษแดงนะครับห้าเศษนะครับผมแล้วก็แจกอันนี้ด้วยนะครับผมกรอบรูปนะครับผมแล้วก็พวงกลมนะครับผมห้าอันนะครับผมแจกเยอะอยู่นะกิจกรรมนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับผมก็อย่าลืมมาติดตามกันได้เนาะซึ่งตัวละครที่แจกน่าจะเป็นแค่สองดาวใช่ไหมทุกคนนะประมาณนั้นเลยซึ่งน้องนะผมได้สุ่มไปสองร้อยยี่สิบครั้งนะครับผมได้โซมาฟรีๆหนึ่งอันนะทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็เหมือนกับกิจกรรมทุกอันนะครับผมก็มีประมาณนี้เลยละกันเนาะแล้วก็จะมีเศษให้แลกนะผมกับตัวละครเศษยูรุอิจินั่นเองนะครับที่มาในกิจกรรมที่แล้วนะครับผมน่าจะไม่ได้ทำคลิปนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะฮะประมาณนั้นเลยรวมถึงมีโซนใหม่มาสองโซนนะครับผมเออเฮ้ยอันนี้มาแล้วเหรออันนี้จะสามารถเอาไปแลกตัวละครได้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวขอไปดูก่อนละกันเนาะโอเคผมจริงๆด้วยนะครับผมก็จะมีให้แลกจริงๆด้วยนะทุกคนนะซึ่งถ้าพูดตรงๆนะทุกคนนะเราก็กลับมาเล่นตอนที่ตัวละครใหม่มาตั้งสามตัวนะทุกคนนะก็มีไอเซนด้วยละกันเนาะก็นับมันไปเถอะเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดู skill ดีกว่าทุกคนเริ่มที่ตัวแรกเลยละกันนะครับผมก็คือลูเคียละกันนะครับผมเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับผมแจกระดับสองดาวนะครับผมก็คือน่ารักมากๆนะชุดชุดน่ารักมากๆทุกคนเขาเรียกชุดว่าอะไรอะทุกคนของประเทศเขาอะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่อยากพูดชื่อผิดเนาะโอเคเดี๋ยวมาอ่าน skill กันนิดนึงละกันนะทุกคนนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผม skill combo นะผมทำ damage ใส่ตัวละครตัวเดียวนะครับผมมีอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เป้าหมายนะครับติดอัมพาตเหรอเฮ้ยอันนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ skill นี้นะครับผมแล้วก็ต่อเนื่องหนึ่งรอบใช่ไหมเพิ่มพลังโจมตีให้กับ unit ที่พลังสูงสุดเอ้ยอันนี้ถือว่าโอเคครับผมเพราะว่า skill นี้นะครับผมก็เป็นแค่ skill combo ธรรมดานะครับผมแต่มีทั้งอัมพาตนะครับผมรวมถึงมีการที่เพิ่มพลังโจมตีกับเพื่อนได้ด้วยนะครับผมก็น่าจะเป็นตัวละครสาย buff หรือเปล่านะครับก็ต้องดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ skill ที่สองครับผม Fury Attack นะสร้าง damage ใส่ตัวละครทุกตัวละครนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีให้กับแถวหลังฝ่ายพันธมิตรเอ้ยจริงๆด้วยว่ะตัวนี้น่าจะเป็นสาย support นะครับผมสายช่วยเพื่อนนะครับแล้วก็ลดอัตราลด damage ด้วยเหรอและก็ลดเกราะด้วยนะครับผมเย็ดเคนี่ถือว่าน่าสนใจอยู่ครับผมสำหรับแถวหลังด้วยนะครับก็น่าจะเอามาล้วงได้เหมือนกันนะครับถ้า combo กับพวกเงินแตงโมน่าจะน่าสนใจมากๆเหมือนกันนะทุกคนนะเออว่ะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับรวมถึงถ้าปลุกอาวุธแล้วนะครับผมก็จะเพิ่มอัตรา critical ให้กับทีมเราด้วยนะครับผมรวมถึงมีการที่ได้ buff เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ skill passive นะครับผมก็จะเป็นแบบว่าอัตราลด damage เพิ่มขึ้นหรอแล้วก็เมื่อสร้าง damage นะครับผมตัวละครที่เชิงลบ damage จะเพิ่มขึ้นอุ๊ยอันนี้ก็อย่างที่บอกครับผมลูเคียน่าจะเป็นตัวละครสาย support เนาะทุกคนนะก็น่าสนใจครับผมเพราะว่าตัวละครพวกนี้นะครับก็สามารถเอาไป boost damage ให้กับเพื่อนเราได้นะครับผมแล้วก็เอาไว้ล้วงหรือว่าเอาไว้เล่นทีม speed ได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นทีม speed นะดูจากทรงแล้วนะครับผมเออโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับผม skill นี้ก็จะเป็น skill ตีธรรมดานะครับผมไม่ใช่ skill combo แล้วก็ไม่ skill ulti นะทุกคนนะก็เป็นการเอากระเป๋าไปตีเขาหลอยลูกอะไรเนี่ยเอากระเป๋าไปฟาดหน้าเขาเฉยเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมเอ้ยชุดน่ารักจริงๆนะทุกคนนะโมเดลถือว่าน่ารักมากๆนะทุกคนนะเออไม่เลวทุกคนไม่เลวเดี๋ยวเราหา skill combo แป๊บนึงละกันเนาะโอเคผมมี skill combo เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราขอโจมตีแป๊บนึงนะครับ skill combo นะผมก็จะเป็นฟาดกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เป็นการชาร์จพลังนะครับผมเป็นการโจมตีธรรมดานะทุกคนนะแล้วก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเรานะครับผมแล้วก็มีโอกาสอัมพาต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกมนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับไม่ได้น้อยนะทุกคนนะโอเคเรามาดู ulti กันเลยละกันนะครับผม ulti ก็จะเป็นแบบว่าโจมตีหมู่นะทุกคนนะมาดูซิว่าจะแรงแค่ไหนนะครับผมโจมตีไปทำงานกระโดดไปครับผมแล้วก็แบบพลังคลื่นเต่าครับผมฟาดมาที่หน้าปับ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 นะครับผมก็จะลดเกราะแถวหลังนะครับผมสามตัวละครนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมแล้วก็น่าจะ combo กับตัวละครพวกแบบว่าสายล้วงได้เหมือนกันนะทุกคนนะทำไปเล่นไปนะครับผมเพราะว่าเอาไว้ลดเกราะนี่คือโกงเหมือนกันนะครับตัวละครตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับลูเคียนะครับผมโอเคต่อไปตัวละครต่อไปกันเลยละกันนะครับผมคูจิกิเบียคูยานะครับผมโอ้เขาทำไปห้าดาวแล้วว่ะน้องถือว่าโหดมากนะทุกคนนะ อัพสุดๆเลยครับผมสำหรับน้องบาสของเรานะครับผมก็ขอบคุณน้องบาสอีกรอบนึงละกันนะครับผมที่ให้ผมยืมรหัสมารีวิวละกันเนาะโอเค skill นะครับผม skill combo ทำอะไรได้ครับผมสร้าง damage ใส่ตัวละครเป้าเดี่ยวนะครับผมการโจมตีครั้งนี้นะครับมองข้ามพลังป้องกันเหรอโอ้โห ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นสายทำลายล้างนะครับผมสายแบบ damage แรงๆนะครับก็น่าจะมาเล่นแบบแย่งบัลลังก์กับตัวละครพวกงินแตงโมแล้วก็แย่งบัลลังก์กับไอเซนพัทหรือเปล่าเนี่ยไหนดูซิวิธีทำลายล้างแต่ละชั้นนะครับเพิ่มอัตรา critical ด้วยแล้วก็เพิ่มอัตรา fury อีก สามารถซ้อนทับก็ได้ถึงสูงสุดหกครั้งเลยเหรอโอ้โหทำไปเล่นไปนะทำไปเล่นไป น่าจะแรงอยู่นะทุกคนนะต่อไป skill Fury Attack กันบ้างแล้วกันนะครับผมทำ damage นะครับใส่ตัวละครทั้งหมดนะครับศัตรูที่อยู่ในสถานะเลือดไหลนะครับสร้าง damage เพิ่มเติมด้วยก็น่าจะ combo กับตัวละครพวกเนลได้นะครับเพราะว่าเนลนะครับเริ่มเกมมาก็สามารถทำให้เป้าหมายติดเลือดไหลได้หมดแล้วนั่นเองนะครับก็น่าสนใจมากๆเลยนะฮะแล้ว skill นี้นะครับผมก็น่าจะมีเลือดไหลด้วยนะครับผมเอ้ยโอเคอยู่ครับแล้วก็มีวิธีทำลายล้างสองขั้นด้วยเหรอโอ้หาก skill นี้นะครับผมได้กำการสังหารนะครับจะเพิ่ม fury สองร้อยเอ้ย skill มันเหมือนไอเซนพัทเลยว่ะเฮ้ย อันนี้มันน่าสนใจครับผม skill คล้ายๆกับไอเซนพัทเลยนะไปเล่นไปนะทุกคนนะก็น่าจะน่าสนใจอยู่ครับตัวละครตัวนี้นะครับผมก็น่าจะแรงนะครับแล้วก็น่าจะได้ ulti ทีๆนะครับดูจากทรงแล้วต่อไปนะครับผม passive หลักกันบ้างละกันเนาะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเข้าการต่อสู้นะทุกคนนะแล้วก็ได้รับวิถีทำลายล้างสองชั้นนะครับ และถ้าวิถีทำลายนะครับซ้อนสูงสุดนะครับผมก็จะได้เพิ่ม damage คีสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยอันนี้คือแรงมากๆนะทุกคนนะซึ่งไอความที่เป็นแบบว่า ซ้อนทับถึงสูงสุดนะครับผมสำหรับผมก็ถือว่าดีแล้วนะครับเพราะว่ามันสูงสุดถ้าจำไม่ผิดก็ได้หกครั้งใช่ไหม ก็ถ้าหกครั้งนะครับโหคูณ damage ไปเรื่อยๆนะครับผมว่าน่าจะแรงนะครับผมแล้วน่าดูจากทรงแล้วน่าจะแรงกว่าไอเซนพัทด้วยซ้ำนะทุกคนนะ ถือว่าน่าสนใจครับผมแต่ผมยังไม่ได้รีวิวจริงว่ะทุกคนเดี๋ยวต้องมารีวิวจริงอีกคลิปหนึ่งละกันเนาะเพราะว่าตัวละครตัวนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับทำไปเล่นไปนะครับโอเคเดี๋ยวลองมาดู skill ว่าผมว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหนนะครับผมโอเคผมมาดูซิในเกมเฮ้ยเห็นไหมนี่คือ stack นะครับผมที่เริ่มเกมมานะครับผมก็คือ passive ตัวละครนะครับก็คือจะได้ stack ฟรีๆสองอันไปเลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูตีธรรมดากันก่อนละกันนะครับผมว่าตีธรรมดาเป็นยังไงนะครับโอ้โห เป็นการช็อตไฟฟ้านะทุกคนนะแต่การตีธรรมดาเมื่อกี้คือติดคีนะทุกคนนะไอหาลากตีธรรมดาแบบไม่มี skill combo ยังติดคีเหรอเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับตัวละครตัวนี้นะครับ damage น่าจะแรงแบบเวอร์วังมากๆนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill combo กันบ้างละกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะเป็นการทำให้ทะลวงนะครับผมแล้วก็เพิ่ม critical นะครับผมแล้วก็เพิ่มปามาหนึ่งขั้นนั่นเองนะทุกคนนะโอ้โห skill นี่ถือว่าเยอะมากๆนะทุกคนนะมีนู่นมีนี่นะครับผมถือว่าโอเคเลยนะฮะคือแบบน่าสนใจมากๆนะทุกคนนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับโอเคเรามาเริ่มดู skill ulti กันเลยละกันนะครับผมเป็นการโจมตีหมู่นะทุกคนนะแล้วก็จะคูณ damage นะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามมีเลือดไหลนะครับผมและรวมถึงนะครับ skill นี้ก็ทำให้เลือดไหลใส่ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนั่นเองนะทุกคนนะ เป็นการทำไงชาร์จพลังนะทุกคนนะแล้วก็ปล่อยพลังขึ้นต่อไปที่หน้าโอ้โหติดคีไปสองตัวละครแล้วก็ติดเลือดไหลไปสามตัวละคร รวมถึงได้ stack มาฟรีๆหนึ่งอันนะครับเห็นไหมทุกคนอย่างที่ผมคิดจริงๆด้วยนะครับถ้าตัวละครฝ่ายตรงข้ามตายนะครับ fury นะครับผมจะเพิ่มมาสองร้อยใช่ไหมและถ้าได้แบบเรื่อยๆนะครับผม fury ก็จะเต็มแล้วนะฮะเห็นไหม และสักพักนะครับ fury ก็จะเต็มนะครับผมทำให้เราใช้ skill ได้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมโคตรโกงนะทุกคนนะรวมถึงก็จะวนทำให้ stack นะครับผมได้เร็วขึ้นนะครับก็เป็นตัวที่ combo ตัวเองล้วนๆนะทุกคนนะและน่าสนใจมากๆนะครับผมเออว่ะแรงนะทุกคนนะแรงมากๆนะครับทำไปเล่นไปนะครับแล้วก็ skill นะครับทำโมเดลได้สวยมากๆนะครับผมสำหรับทั้งลูเคียนะครับแล้วก็คุจิกิเบคุยะเองนะทุกคนนะ ซึ่งสำหรับผมนะครับผมเบคุยะนี่น่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยวผมก็รอโอกาสในการรีวิวในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้ทุกคนละกันเนาะคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนนะพี่แบบมากๆเลยนะครับผมต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบด้วยละกันเนาะถ้าใครอยากให้ผมทำคลิป Bleach อีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างละกันนะผมจะได้กลับมาทำแต่ถ้าไม่มีก็เจอกัน บ๊ายบาย
เป็นได้แค่เพื่อนใครก็เตือน อย่าพี่เล่นไปเล่นกับไฟคนมันรักเพื่อนห้ามไม่ได้สุดท้ายต้องนั่งจำใจ ขอแค่นี้พอไม่เกินรอ จะทำอะไรก็ยอมที่